คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับไม้ฟอกอากาศติดอันดับหนึ่งในการฟอกอากาศแล้วก็เป็นไม้ทำเงินนะคะ นั่นก็คือต้นจั๋งค่ะ เดินทางมาจังหวัดเชียงใหม่รอบนี้หน้าฝนนะคะ ความเขียวของต้นไม้สองฝั่งข้างทางอุโมงค์ต้นไม้ฮิวใจได้ดีมากๆ แต่ว่าการเดินทางในช่วงหน้าฝนเนี่ยสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือฝนตกค่ะ บางช่วงเนี่ยแบบมองแทบไม่เห็นทางเลย แล้วสุดท้ายเราก็มาถึงสวนป่าของพี่หมอนะคะ มาดูการทำงานของพี่เขากับน้องๆเนาะกำลังขุดต้นจั๋งเนี่ยอยากให้พี่หมอเล่าถึงประโยชน์ของต้นจั๋งว่าเราจะสามารถทำอะไรกับเขาได้บ้าง
ต้นจั๋ง เป็นไม้ที่นิยม มาจัดสวนนะครับเป็นไม้จัดสวนเราจะเห็นได้ตามปั๊มน้ำมันใหญ่ๆทั่วๆไป เป็นไม้ที่ทน แล้วก็ใบให้ความสวยงาม ใบก็สามารถที่จะนำไป ใช้เป็นองค์ประกอบในการจัดดอกไม้ได้เป็นอย่างดี วันนี้ที่สวนป่า ลุงหมอ เราก็มีต้นจั๋งอยู่มากมาย เราก็มาทำการขุดต้นจั๋ง
ในช่วงที่ ระหว่างเรารอให้ต้นไม้ในสวนป่าของเรามันโตใช่ไหม 10 ปี 15 ปี 20 ปี ระหว่างทางเราจะทำอะไรได้บ้างนะคะ อันนี้เป็นสหายสายป่าซึ่งสามารถทำเงินได้แล้วเขาเป็นต้นไม้ตระกูลปาล์มเขาจะโตไวทนแล้ง ปลูกได้ทุกจุดของสวนแล้วเขาแตกหน่อได้ดีมากๆนะคะ ลักษณะของเขาเนี่ยจะบอกว่าคล้ายๆกับต้นหวาย แล้วสิ่งที่แพงอยากจะบอกคือหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนั่นก็คือมีหลายคนเคยกินแกงหวายไหมคะ แกงหน่อหวายที่คนอีสานเนี่ยจะชอบกินมากๆ แกงหน่อหวายมันจะมีความขมนิดๆ ถ้าใครได้กินนี่บอกเลยว่าติดใจมากๆ แล้วก็หน่อของต้นจั๋งเนี่ยเหมือนกันค่ะ สามารถนำไปแกงกินได้เป็นไม้กินได้ แล้วเป็นไม้ทำเงินก่อนที่เราจะขายเนื้อไม้แพงเชื่อว่าคนที่ทำสวนป่าพอปลูกมา10 ปี 15 ปี 20 ปี ไม่มีใครอยากขายต้นไม้แน่นอน แล้วถ้าเราจะทำเงินก็จะเป็นไม้ที่ ระหว่างทางนี่แหละค่ะ ต้นจั๋งเป็นอีกหนึ่งชนิดที่แพงอยากจะให้ชาวสวนป่าหามาปลูกสร้างความหลากหลายในระบบนิเวศในสวนของเรานะคะ เป็นอีกหนึ่งต้นไม้ที่แพงแนะนำไว้ให้เพื่อนๆได้รู้จักและถ้าใครที่ต้องการสร้างความหลากหลายต้นจั๋งเป็นต้นไม้ที่มีเสน่ห์อีกหนึ่งชนิดนะคะถ้าหากใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วเพิ่งจะรู้จักแพงแล้วชอบก็สามารถกดติดตามแพงไว้ได้ แล้วเจอกันกับเพื่อนแพง ไอแอมชาวนาในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ